เข้าป่ากะสิเงียบๆแหน่พี่น้องเอ้ย หมานให้กะไคเนาะ หรือแนวใดแหละ หมานให้กะไค หลังแรกบ่มากินจ้อย หนูบ่แล่น สมมุติเฮาใส่ไว้มื้อนี้ มื้ออื่นมื้อฮือเฮามาเบิ่ง คันมันกินเฮาก็มาใส่อีกหลอมหนึ่ง หนูมันก็สิมาบัดนี้พี่น้อง มันฮู้ว่ามีแนวกินเด้ ไปต่อ หลังแรกบ่ถืก ก็บ่มั่นใจดอก 50-50 พี่น้องเอ้ย ว่าสิได้นะก็ได้ มันบ่คือเฮาใส่หลายเทื่อแล้วเฮาฮู้จักหนูแล่น ปีที่แล้วน่ะ อยู่ในขอนโตนี้ได้สองสามโตพู้นเด้ ปีนี้มาวางข้าวไว้ บ่ฮู้ว่ามันสิมาบ่ บ่มี ต้นตะไก้พี่น้องฮู้จักบ่ ต้นตะไก้ หมากมันแดงๆ เวลามันสุกนะ จักใส่อยู่ไสแหละ ลืมบ่อนใส่ หลังแรกผ่านไป ยังอยู่สี่หลัง คนเคยมาเนี่ยมันก็ม่วนเด้พี่น้อง มันได้ลุ้นดี ลุ้นว่าสิได้บ่นะ เคยมา เคยหาอยู่หากินแบบนี้ แต่คราวเป็นวัยรุ่นกะไปกับหมู่หลายคนนะ ไปใส่แข่งกัน บัดนี้ไผสิได้ ไผสิได้จักโตตอนเช้านะ แข่งกัน ก็ม่วนไปอีกแบบหนึ่ง ป๊าด หมากเล็บแมวพี่น้อง บุเข้าไปจนหม่นเลย หนูแล่นอยู่บ่น้อ หลังนี้ก็มิดใส่ม้อยพี่น้อง บ่แล่น บ่แล่น หลังนี้ก็บ่แล่น บ่แม่นว่าบ่แล่นนี่เนาะ กินอยู่นี่ กินแต่บ่ลั่นแหม หนูใหญ่นี่ กินบ่ลั่น หลังนี่แข็งเกินไปแล้ว ไว้แก้โตใหม่ มันมากินอยู่แต่มันบ่ลั่น สองหลังผ่านไป หลังที่สองบ่ลั่นพี่น้องเอ้ย แม่นก็บักใหญ่กุดตูดเลยแหละ ห่างกับอันนี้มันต้องหมิ่นอีหลีเด้อพี่น้อง ห่างแบบมันซูนและลั่นโลด จั่งสิได้กิน ซั่นแหละ โอ้ย บ่ได้กิน หลังนี้ก็มิดใส่ม้อย คิดว่าสิกุดตูดก็บ่ถืกพี่น้องเอ้ย บ่มา คันหนูหลายคือฝั่งไทยเป็นหนูพุกนะเนาะ ตามคันนานะ โอ้ย หลั่งกันหลุดๆ อยู่ยามกลางคืน คือสิม่วนไปใส่บ่วงนะ มันสิบ่อึดแนวกินหั้นนะ ตื่นเช้ามาแล้วไปใส่บ่วง ไปยามบ่วง ยามแลงแล้วไปใส่ ยามกลางคืนไปเยืองเนาะพี่น้อง ม่วนไปแบบนั้น คิดอยากป่นอยากลาบมันนั่นแหละ จั่งเลยมาพี่น้องเอ้ย มากับมื้ออื่น มื้อแลงบ่มา มื้ออื่นจั่งสิมาเบิ่งใหม่ แต่ละปีก็หาใส่แถวนี้ล่ะ ได้มื้อละสองละสาม สองโตสามโต นางปุ้ย เหลือสองหลังสุดท้ายพี่น้องเอ้ย สองหลังความหวังสุดท้าย บ่ได้ก็คือจบ <laughs> บ่ได้ก็คือจบพี่น้องเอ้ย บ่ได้ก็คือบ่ได้ บ่ได้ บ่ถืกพี่น้องเอ้ย ไปต่อเหลือหลังสุดท้ายพี่น้อง ความหวังหลังสุดท้าย แต่ว่ามื้อนี้คือสิบ่ส่งแล้วล่ะ ก็คือเฮาเว้าหั่นล่ะ มื้อแรกพี่น้อง หนูมันก็ยังบ่ฮู้จักแล่นเด้ พอมันฮู้ว่าบ่อนนี้มีข้าวมันก็แล่นคู่มื้อบัดนี้ มาดักเอา หนูนาหนูท้องขาว เสียดายหลังนั้นมันกินข้าวมันบ่ลั่นเว้ย แถวนี้แต่เก่าเก็บเห็ดปวกกับน้องน้ำ โอ้ย แม่นคักอีหลี เก็บอีหลี เก็บโพดเก็บโพพี่น้องเอ้ย สุดท้ายกะบ่มีหยังพี่น้อง ถือว่าจบไป บ่ถืก ตัดต้นเปื่อยออกพี่น้องเอ้ย ไม้อ้อยก็มาหั่นออกให้สิแล้วแล้วล่ะ สิแล้วบ่แล้ว กินฮอดใบเปื่อย อะโก้ย
กินหมากบวบ กินใบเปื่อย ไม้สิตกลงมาหักนี่ ลบออก
หนูก็บ่ได้ บ่หมานพี่น้องเอ้ย ดูเพิ่นเล่นกันเบิ่งดูนี่ บ่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ บ่ได้ มื้อนี้บ่ได้อีหลี บ่ได้ให้แม่เฒ่าแหน่ บ่หมาน มื้อนี้บ่หมาน บ่หมานเลยมื้อนี้ พ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายที่เข้ามารับชม เจเลยขึ้นมาแต่เหิงแล้วบ่ หือ
ใหญ่บ่
ฮอยเจ้าปุ๋ยกับเจ้าดุก เจ้าปุ๋ยกับเจ้าดีโดเฮ็ดมุ่นเบิด อันนี้ก็เตรียมหินไว้ ก็จักมื้อใดแหละช่างสิมาเคิงเฮือนไว้พี่น้อง แต่ว่ายังสิถามหา ยังสิถามไม้นำเขาเจ้าอยู่ มันต้องใช้หลายอย่างเด้ เพื่อสิขึ้นโครงได้ ไว้พ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม